เปิดคำพูดวิว วรรณรทหลังเลิกกับแฟนพระเอกชีวิตเป็นแบบนี้ สวย สตรอง วิว แฮปปี้กับสเตตัสโสด ชีวิตตอนนี้มีเพียงแต่งานที่เข้ามาล้นจนไม่มีเวลาพัก พูดเป็นเสียงเดียวกันโสดและสวยขึ้นมาก สำหรับนางเอกสาววิว ที่ตอนนี้ขึ้นสเตตัสโสดอย่างเป็นทางการ หลังเลิกรากับพระเอกหนุ่มเจดก็เนื้อหอมฟุ้งทันที มีแต่งานวิ่งเข้ามาอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็นงานละครที่เข้ามาพร้อมกันแบบจุกๆ และงานคอนเสิร์ตที่สาววิวได้โชว์ลีลาท็อปฟอร์ม ทั้งร้องทั้งเต้น เรียกเสียงกรี๊ดกันสนั่นฮอลล์ ให้ความสวยและความสามารถของเจ้าตัว ใน Planet of Fame Concert เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา เมืองโฮจิมินห์ ประเทศเวียดนาม และนอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว สาววิวนับเป็นนางเอกสาวที่ประสบความสำเร็จด้านทางธุรกิจ แวดวงความงาม ซึ่งเจ้าตัวรับบทเป็นผู้บริหารแบรนด์เครื่องสำอาง ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ถือเป็นสาวเก่งแบบ สามร้อยหกสิบ องศา แบบนี้สินะ เขาเรียกว่า สวยสตรอง ยิ่งโสด ยิ่งปังจ้า